Netty. Oh, you're so pretty, sister. You can speak English? A little bit. Ah, yeah, me too. <laughs> Me too. It's okay. Netty สวย In Thai สวย Yeah. Yeah, สวยสวย
อย่างนั้นดีพี่ปล่อยให้ผมแห้งเหี่ยวได้ป้า แล้วน้องสวัสดีครับ เออเปิดเพลงมาพอแล้วจิตใจมันแบบว่ามีแรงเลยอะ โอ้โอ้โอ้มามามา
เนี่ยมึงไม่คุยกับเขา
เขาบอกว่าให้เต้นเหรอหรือว่าอะไรเนี่ยใครพูดอะไรเนี่ย สรุปเขาเปิดเพลงนั้นให้
ก็ไม่รู้จะชมเธอหรือชมฉันดี
โอเคอย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย
Now we are raining ห้องมันเก็บเสียง No one can hear you scream baby ช่วยตอบที Don't you wanna be
มาเรื่อย
โมงหญิงมันแค่ครึ่งชั่วโมง โหเขาส่งดักแล้ว เขาส่งดักแล้ว
เฮ้ยพี่เจนขอบคุณครับ
สวัสดีนะฮะสวัสดีครับสู้ๆครับเจ้าดื้อ